สำหรับคลิปนี้มากันอีกแล้วความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับเสือน้อยลีโอแฟนมิตร ทางยุ้งข้าวมีอัปเดตใหม่เกี่ยวกับงานนี้ อัปเดตแรกแม่เดือนมาเล่าตอนที่ 8 ด้วงกวางนักสู้แห่งอีสาน หลังจากเปิดตัวศิลปินที่มาร่วมแจมในงานเสือน้อยลีโอแฟนมิตรไปหลายท่านก่อนหน้านี้ ล่าสุดเปิดอีกหนึ่งศิลปินในฐานะที่แม่เดือนดูแลศิลปินมามากกว่า 10 ปียอมรับเลยว่า ลีโอเป็นศิลปินที่น่ารักมาก ทั้งเผื่อแผ่ความรักให้กับทุกคนที่เขารู้จักและมีความคิดความอ่านเกินตัว ดังนั้นงานนี้นอกจากเราจะได้เจอเจ้าภาพใหญ่เสือน้อยลีโอ กระต่ายฟอร์ม กวางปลางทิพย์ไก่การแล้ว ตอนนี้ด้วงกวางแมนก็จะมาสมทบในแฟนมิตรนี้อีกตัว ว้าวว้าวว้าว สิงสาราสัตว์รวมพลังกันครบเวทีแล้ว FC แฟนคลับแม่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้ตัดสินใจต้องรีบแล้วนะครับ เพราะอัปเดตที่ 2 ผังที่นั่งล่าสุดในวันที่ 1 กันยายนนี้ เหลืออีก 30 ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ช้าหมดอดชมความสุขความสนุกในงานนี้นะครับ และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิป